กลุ่มกองกำลัง Task Force 141 ถือว่าเป็นกลุ่มมืออาชีพที่ทำภารกิจซุ่มเงียบ เพื่อหยุดยั้งภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นจากอาชญากรสงครามทั่วโลก ซึ่งมีการทำภารกิจมากมายในเกม Call of Duty Modern Warfare ทั้งในตัวเวอร์ชันต้นฉบับ และตัวเวอร์ชัน Reboot ครับ ซึ่งวันนี้อัวซัมก็จะมาสรุปที่มาที่ไปของกลุ่ม Task Force 141 กลุ่มที่ Ghost หรือว่า Simon Riley ได้ร่วมเข้าทำภารกิจครับโดยกลุ่ม Task Force 141 ในตัวเนื้อเรื่องของ Call of Duty Modern Warfare ภาคต้นฉบับ ถือว่าเป็นกลุ่มทหารมืออาชีพที่ทำภารกิจซุ่มเงียบ หยุดภัยคุกคามต่างๆ จากการก่ออาชญากรรมทั้งผู้ก่อการร้าย และเป็นการทำภารกิจแบบเงียบๆ ไม่ให้ใครรู้นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่สามารถทำภารกิจที่อยู่นอกกฎหมายได้เลยเพื่อหยุดภัยคุกคามอย่างรวดเร็วครับ โดยกลุ่ม Task Force 141 เนี่ยในเนื้อเรื่องในออกปฏิบัติการทำภารกิจซุ่มเงียบมากมายครับ โดยเป้าหมายของนายพลเชฟเพิร์ดนะครับ นั่นก็คือการหยุดยั้งเหตุการณ์ที่อาจจะก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ได้ครับ โดย Ghost เนี่ยได้เข้าทำภารกิจในกลุ่ม Task Force 141 ร่วมกับกัปตันไพรซ์ โซแม็กทาวิส และกลุ่มกองกำลังคนอื่นๆ ที่ได้เข้าไปในภารกิจที่มีชื่อว่า Operation Kingfish กัปตันไพรซ์ Ghost และโซฟและก็กลุ่ม Task Force คนอื่นๆ ได้เข้าไปสำรวจและก็ได้พบเบาะแสของการวางแผนที่จะบุกเข้าไปที่สนามบินของซาคาเยฟ หรือว่าสนามบินที่รัสเซียนะครับ เพื่อที่จะก่อเหตุการณ์บางอย่าง ในขณะที่สำรวจอยู่นั้นก็เจอกับกองกำลังที่ซุ่มโจมตีอยู่ครับทำให้เหตุการณ์นี้กัปตันไพรซ์เลือกที่จะสละชีวิตตัวเองเพื่อหยุดยั้งไม่ให้กลุ่ม Task Force คนอื่นนั้นถูกจับตัวไปด้วยนะครับ และทำให้เหตุการณ์นี้กัปตันไพรซ์ก็หายตัวไปในกลุ่ม Task Force 141 นะครับจนกระทั่งเกิดเนื้อเรื่องในเกม Call of Duty Modern Warfare ภาคที่ 2 ครับ กลุ่ม Task Force 141 ที่ขาดกัปตันไพรซ์ไปนั้นทำให้นายพลเชฟเพิร์ดออกสั่งการเพื่อหยุดยั้งสงครามโลกครั้งที่ 3 ที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งอยู่ดีๆมาคารอฟก็ได้ใส่ร้ายป้ายสีชาวอเมริกันว่าเป็นคนก่อเหตุในการโจมตีที่สนามบินรัสเซีย จนทำให้รัสเซียนั้นบุกโจมตีสหรัฐอเมริกาอย่างทันที และทำให้เกิดเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 3 ที่บานปลายหนักขึ้นทำให้กลุ่ม Ghost และก็ Task Force 141 ที่ได้ช่วยเหลือกัปตันไพรซ์ที่คุกกูลานได้สำเร็จนั้น ได้ออกไปตามล่าหาว่าใครนั้นเป็นผู้ก่อเหตุที่สนามบินกันแน่ หลังจาก Ghost ได้รู้เบาะแสว่าใครเป็นคนบงการ แล้วก็มีรายชื่อของผู้ก่อการร้ายทั้งหมด ซึ่งนั่นก็จะมีหนึ่งในสมาชิกอย่างนายพลเชฟเพิร์ดด้วยที่มีการสื่อสารกับมาคารอฟ สุดท้ายแล้วนายพลเชฟเพิร์ดได้หักหลัง Ghost และก็โรสซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มสมาชิก Task Force 141 แล้วก็สังหารทั้งคู่ทิ้ง เพื่อเป็นการเก็บหลักฐานทั้งหมด ซึ่งกัปตันไพรซ์ก็ได้รับรู้ความจริง แต่มันก็สายไปแล้วเพราะว่า Ghost กับโรสนั้นถูกจัดการไปเรียบร้อย
Roger that. I have a visual on the red smoke. Standing by.
Thunder 2-1, cleared hot.
Roger that. Cleared hot. Guns, guns, guns.
Roach! Hang in there!
This is Viper 2-6, stand by for rocket attack. Over.
Roger. Hit 'em hard on that hill. Make sure they're down.
Come on! Get up!
Roger, I'm on it. Coming around, heading 250.
Get up, get up! We're almost there!
Roger, I got him lined up.
Gold Eagle's on the ground. Watch for snipers on thermal. Over.
Do you have the DSM? We got it, sir! Good. That's one less loose end. No!
Area is sanitized. All targets destroyed.
Solid copy. No movement detected. 2-6 going into holding pattern.
กัปตันไพรส์นั้นก็เลยเลือกที่จะให้โซปแม็กทาวิชเดินทางไปสังหารนายพลเชฟเพิร์ดส่งผลทำให้การเสียชีวิตของนายพลเชฟเพิร์ดนั้นทำให้กลุ่ม Task Force 141 นั้นถูกยุบและกลายเป็นอาชญากรสงคราม และทำให้ตอนนี้กัปตันไพรส์นั้นยังคงทำภารกิจในการบุกไล่ล่าตามหามาคารอฟซึ่งเป็นการช่วยเหลือจากกลุ่ม Task Force คนอื่นๆส่งผลทำให้การตามล่ามาคารอฟนั้นยังคงทำได้ซึ่งมาคารอฟนั้นได้ทำภารกิจในการจับตัวประธานาธิบดีของรัสเซียเพื่อที่จะใช้ขีปนาวุธในการโจมตีสหรัฐเพิ่มเติมอีกสุดท้ายแล้วกลุ่ม Task Force 141 ได้เข้าช่วยเหลือประธานาธิบดีจนสำเร็จแล้วการทำภารกิจนี้เป็นการทำภารกิจอย่างลับๆทำให้ประธานาธิบดีของรัสเซียนั้นถูกช่วยเหลือโดยกลุ่ม Task Force 141 แล้วก็มีการหยุดสงครามโลกครั้งที่ 3 ไปสุดท้ายแล้วกัปตันไพรส์นั้นยังคงทำภารกิจในการบุกไล่ล่าสังหารมาคารอฟที่หลบหนีไปที่โรงแรมคาบสมุทรอาหรับและก็ได้จบเรื่องราวของเหตุการณ์ล้างแค้นกลุ่ม Task Force 141 ที่มาคารอฟได้ทำให้เพื่อนๆของเขานั้นถูกจัดการไปมากมาย สุดท้ายแล้วกลุ่ม Task Force 141 ก็จะเหลือรอดเพียงไม่กี่คนเท่านั้น และกัปตันไพรส์ก็คือคนที่สูญเสียเพื่อนสมาชิกในสนามรบของเนื้อเรื่อง Modern Warfare ตัวเนื้อเรื่องต้นฉบับด้วยครับและในเหตุการณ์ Call of Duty Modern Warfare ภาค Reboot นั้นกลุ่ม Task Force 141 นั้นถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยกัปตันไพรส์ที่ได้เห็นศักยภาพของกลุ่มทหารที่เขาได้ไปร่วมทำภารกิจมากมาย ซึ่งไซมอนไรลี่หรือว่า Ghost นั้นก็ได้เข้าร่วมกลุ่มของกัปตันไพรส์หลังจากที่เขานั้นได้ทำภารกิจร่วมกับกัปตันไพรส์ในเหตุการณ์ที่ช่วยเหลือคนในสนามบอลเวอร์แดนส์จนทำให้กัปตันไพรส์นั้นเห็นศักยภาพของ Ghost หรือว่าไซมอนไรลี่จนกระทั่งกัปตันไพรส์นั้นได้ทำภารกิจในการจัดการบาคอฟ กัปตันไพรส์รู้ดีว่าการรอคำสั่งจากกองกำลัง CIA หรือว่าจากใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ภารกิจที่เขาต้องการทำนั้นล่าช้า แล้วต้องรอความถูกต้องให้ครบเสียก่อน ซึ่งส่งผลทำให้การทำภารกิจในแต่ละครั้งนั้นอาจจะเกิดส่งผลเสียมากกว่าผลดี กัปตันไพรส์นั้นเลยขอให้นายพลเชฟเพิร์ดส่งรายชื่อกลุ่มทหารฝีมือดีจากหลากหลายประเทศ จากหลาย ๆ หน่วยมาสร้างเป็นกองกำลังพิเศษที่ชื่อว่า Task Force 141 ซึ่งในเนื้อเรื่องของ Call of Duty Modern Warfare ภาคแรกที่เป็นฉากจบนั้นเคสลาสเวลส์ก็ไม่พอใจกับสิ่งที่กัปตันไพรส์กำลังทำอยู่ เพราะว่าเป็นกลุ่มนอกกฎหมาย ซึ่งเหมือนกับเป็นทหารรับจ้างที่ทำภารกิจโดยที่ไม่แยแสกับกฎหมายที่จะเกิดขึ้นระหว่างประเทศเลย ซึ่งกัปตันไพรส์ก็ยังคงเลือกที่จะทำภารกิจนี้ต่อไป แล้วก็สร้างกองกำลังนี้ขึ้นมา ซึ่งเขาได้เลือกแฟ้มกระดาษไซมอนไลลี่หรือว่าโกสชายที่ไม่ได้ระบุหน้าตาอย่างชัดเจน แต่เขาก็มีหน้ากากหัวกะโหลกที่ทำให้ทุกคนรู้จักเขาทำให้โกสหรือว่าไซมอนไลลี่ที่อยู่ในกลุ่มกองทหารอากาศ SAS ของอังกฤษนั้น ได้เข้ามาร่วมกลุ่ม Task Force 141 และก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่จะเข้าไปสู่การต่อสู้ในเนื้อเรื่องของเกม Call of Duty Modern Warfare ภาค Reboot นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ยังคงดำเนินต่อไปครับ ซึ่ง Ghost ก็ได้เข้ามาทำภารกิจอีกครั้งหนึ่งใน Call of Duty Mobile ด้วยครับ Ghost กลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งจากหลุมอุกกาบาตในคลังแสง Dominion Metric Drop ที่ฮิตทั้งตัวละครและฮิตทั้งปืน ภายในคลังแสงจะมีตัวละครอย่าง Ghost Azrael และปืน M13 Morning Star หรือว่าปืนแดง ปืน Mythic หรือว่าปืนแดง M13 Morning Star จะสามารถอัพเลเวลเพื่อรับของแต่งและเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมได้ โดยใช้ Mythic Card และปืนแดง M13 Morning Star นั้นจะสามารถเรืองแสงได้ด้วย แล้วก็ปืนนี้ถือว่าเป็น Mythic ที่เป็นปืนประดับสูงสุดในเกมด้วยครับ ที่มาพร้อมกับ skin Ghost Azrael เพื่อนๆสามารถเปิดคลังแสงของ Dominion Metric Drop ได้ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมจนถึงวันที่ 21 กันยายนนี้ครับ เรียกได้ว่าตัวละคร Ghost เป็นตัวละครสุดฮิตนะครับที่ผมชอบด้วย แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยตัวละคร Ghost เป็นตัวละครที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ แล้วก็ skin Azrael เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่ง skin ที่สวยงามสำหรับตัว Ghost ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปสัมผัสได้เลยนะครับ ผ่านทางตัวเกม Call of Duty Mobile ครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play นะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปวิดีโอประวัติของตัวละครนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยละกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Friendly nuke is ready. Contact with enemy! Down! Down! Reloading! Tango down!